สวัสดีค่ะป้าเดือนสิมาเล่าเหตุการณ์นิทานกล่อมให้ฟัง ป้าเดือนบ่ฮู้เท่าบ่ถึงการณ์เนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็เอาอันนี้ว่าสิให้คุณหมอกินแซ่บๆพริกหนุ่ม มันแข็งแช่แข็งไว้ ก็เลยเอาไปเวฟในเตาไมโครเวฟ ว่าสิเวฟหน่อยๆนาทีไปกดผิดจั่งใดบุ ไหม้เอาซะจนขิวกุมบ้านเพิ่นเลยเพิ่นพากันไอเบิดเรือนเลยบัดนี้ ป้าเดือนเลยขอโทษเพิ่นหลายๆไฟยังเคยไหม้บ้านเพิ่นอยู่ ป้าเดือนก็ไอเพราะป้าเดือน โอ้ยความรู้เท่าบ่ถึงการณ์เนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นถ้วยอิหยังบุเนี่ย เพิ่นว่ามันเข้าบ่ได้ว่าซั่นป้าเดือนก็ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเนาะป้าเดือนก็หัวแต่ไปเฮ็ดซุเที่ยป้าเดือนก็เอาถ้วยกระเบื้องเข้าไปคิดว่าอันนี้มันเข้าได้ซั่นเดะ ก็เลยไปอบ มันแข็งไปอบให้เขาเจ้าไหม้ ไหม้บักคักเลยพุ่นน่ะ ความรู้บ่นั่นเนาะค่ะเนาะนี่เราสิเฮ็ดเจ้าของอัน ลำบาก อันลูกเขาเจ้าก็ไอป้าเดือนก็ไอ ถือกินสำลักว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้อิหยัง โอ้ยสิได้จำเป็นบทเรียนเด้อค่ะเด้อแนวสิมันใส่บ่ได้เนาะ ความรู้เท่าบ่ถึงการณ์ ไปกดไมโครเวฟผิดอันซะได้บุ <coughs> โทษเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็ สำลัก ไอออกๆเลยมันดำปื้อเลยพุ่นน่ะ เกือบจะมีไฟไหม้บ้านเพิ่น <laughs> เลยสิตกงานเนาะค่ะเนาะ <laughs> เปิดหน้าต่าง เปิดพัดลมให้เพิ่นแล้วล่ะ จั่งค่อยบ่เหม็น กินแรงแรงพากัน แล่นหนีออกเรือนแทบบ่ทัน พากันไอเบิดเรือนเอาโลด กลิ่นหมากพริกมันแรงหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าป้าเดือนเอาหยังไปอบว่าซั่นว่า ป้าเดือนเลยว่าเอาน้ำพริกไปอบมา ว่าอบใส่ถ้วยหยังถ้วยอันนี้เอาไปเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยมันเข้าบ่ได้ ป้าเดือนก็นึกว่ามันเข้าได้ ความหวังดีอยากให้เพิ่นกินซั่นเดะ ไหม้อ้อยอเลย โอ้ยต่อไปก็เป็นบทเรียนบ่เอาไปเฮ็ดอีกจักเที่ยแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่เก็บใส่ไม้ ไฟไหม้บ้านเขา เก็บไปนึกตายเนาะนี่ป้าเดือน เก็บไฟไหม้บ้านมึงนะ เก็บดับแนว แต่นายแห้งบ่ เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนเด้อค่ะเด้อผู้ใดก็ได้อย่าเฮ็ดคือป้าเดือนเด้อค่ะ มันเข้าไมโครเวฟบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็บ่รู้จักเพิ่นบอกว่าถ้วยอันที่เป็นขอบๆสีทองก็เข้าไมโครเวฟบ่ได้ สิเข้าได้แต่ถ้วยกระเบื้องซุมที่บ่มีขอบสีทองเนาะค่ะเนาะ นี่แหล้วสิเฮ็ดให้เจ้าของมันลำบากตอนเฒ่า เฮ็ดเจ้าของลำบากตอนเข้า นู่นเขาเจ้าไอเบิดเฮือนน่ะโลด พากันไอกุ่งๆ อยู่ ป้าเดือนแล่นออกมาทางนอก มาทางครัวไป โอ้ย เทิงตกใจ เทิงย้านเขาเจ้าฮ้าย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนได้มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง สิได้เป็นบทเรียนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็บ่ฮู้ ก็ไคอยู่ดอกเพิ่นว่าป้าเดือนบ่ฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ก็บ่ว่าป้าเดือนดอกค่ะ ไคอยู่ก็ขอบคุณหลายๆ คันบ่ซั้น โอ้ย ลำบากอีกละ หาเงินเลี้ยงหลานบ่ได้แล้ว บ่มีหม่องสินั่นน่ะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนมาเล่านิทานก้อมให้ฟัง เหตุการณ์มื้อนี้ <laughs> ป้าเดือนก็ตกใจพอป้าเดือนนั่นน่ะ โอ้ย ตกใจจนสั่น บ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้ไปได้เนาะค่ะเนาะ ดีว่าเพิ่นเห็นก่อน เพิ่นพากันมาดึงออก ป้าเดือนก็แล่นมาในครัวสิมาเฮ็ดอันไข่คนให้เพิ่นต่ออีก พอกลับเข้าไปแล้ว โอ้ย ไฟละสิไหม้บ้านเขาเจ้าเนาะ ควันกุบเมฆเลยยังว่า ตาหน่ายแฮง ฟ้าวดึงอันปลั๊กไฟออก ฟ้าวเอาออกจากอันเตาไมโครเวฟเนาะค่ะเนาะ ดำปื้อๆ เลยยังว่า โอ้ย เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้น เป็นบทเรียนแล้วบัดนี้ เฒ่าแล้ว จน 60 ปีก็สิมาลำบากตอนเฒ่าแล้ว โอ้ย นายๆ ขวัญเอ้ย ขวัญมาเด้อ สิเป็นบทเรียนแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ <coughs> กลิ่นมันแฮง คันบ่ซั้นก็นั่น ป้าเดือนยังเป็นโรคหอบอยู่เนาะ คันไอแล้วมันนั่น ไอคักๆ แล้วมันลำบากคอ หันใจดังวีดๆ คือแมวนี่ ป้าเดือนเป็นโรคหอบอยู่ ถืกกลิ่นหยังก็บ่ได้ ลำบาก อันบ้านเฮาเอิ้นโรคขี้กะเยือเนาะค่ะเนาะ คนไทยเพิ่นเอิ้นโรคหอบหืด ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุก comment ขอบคุณ โอ้ย ป้าเดือนเอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน ป้าเดือนเมื่อยแฮง เหตุการณ์ตื่นเต้นคักขนาดเลย เอา สวัสดีค่ะ